สวัสดีครับ จากคลิปที่แชร์ไอเดียนะครับ ว่าการติดไฟหน้ารถโมเดล หนึ่งต่อหกสิบสี่ ทำยังไงนะครับ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นก่อนมาดูที่สวิตช์ตัวนี้ผมใช้สวิตช์แม่เหล็กนะครับ เลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาสังเกตไฟตรงนี้นะครับ ไฟจะติดนะครับไฟที่ติดหน้ารถนะครับ ก็จะเป็นไฟ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี ขนาด ศูนย์สี่ศูนย์หก นะครับ เล็กขนาดไหนก็ เล็กขนาดปลายเข็มนี่นะครับ เราก็ทำการติดไฟหน้ารถทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาวเรซินหยอด จากนั้นก็เดินสายมา มาเรื่อยๆ สายเส้นสีแดงนะครับ จากหลอดไฟทั้งสองจ้ำกันมารวมกันที่แบตเตอรี่ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นถ่านก้อนเดียว สาม โวลต์ แล้วก็สายเส้นสีดำก็มาเข้าที่สวิตช์แม่เหล็ก แล้วจากปลีกสวิตช์อีกด้านหนึ่งก็ เดินสายเหมือนกัน มาที่แม่เหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเดินเจาะรูไว้ทำไมผมถึงใช้แม่เหล็ก เนื่องจากว่าเวลาที่เราเอาถ่านวางไว้เนี่ย แม่เหล็กจะดูดไม่ให้หลุดออกไปนะครับ ถ้าใช้อย่างอื่นเนี่ยมันจะหลุดออก ทีนี้เราก็จะประกอบกลับคืนแล้วเราก็ต้องทำการเทสก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนเดิมไหมแค่นี้ครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าตอนแรกผมจะใช้แบตเตอรี่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ สองก้อน ก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ก็จะให้กระแสไฟที่ สาม โวลต์ เหมือนกับแบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นี้ขนาดมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดู ว่าถ้าเราใช้แบตเตอรี่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ สองก้อนเนี่ย ก็ใช้พื้นที่เยอะอยู่ในการเก็บแบตเตอรี่ก็จะเสียความสวยงามภายในไปด้วย แล้วก็วาง แบตเตอรี่ลำบาก รวมทั้งรางถ่านก็หายากนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่แบบ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับ แบตเตอรี่แบบ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งก้อนเนี่ยให้กระแสไฟที่ สาม โวลต์นะครับ แต่ก็ต้องแลกกลับมาด้วยที่ความจุของกระแสไฟนะครับ ที่น้อยลง ประเด็นปัญหาต่อมาของแบตเตอรี่ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด ตัวนี้ก็คือว่าไม่มีรางถ่านสำหรับ แบตเตอรี่ขนาดนี้ ผมก็มีแนวคิดในการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับว่า เราก็ไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องใช้รางถ่านก็ได้นะครับ ผมก็บัดกรี แม่เหล็กเข้ากับสายไฟ แล้วก็ติดไปที่ตัวแบตเตอรี่ได้เลย นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้รางถ่านแหละ สะดวกสบาย แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ง่าย สำหรับคลิปการแนะนำการติดไฟหน้ารถโมเดล หนึ่งต่อหกสิบสี่ มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ